สวัสดีครับ วันนี้ทาง mdsoft นะครับจะมาแนะนำขอรับตัว Client ID นะครับ แล้วก็ Client Secret นะครับจากทาง Google นะครับสำหรับนำไปใช้การเข้าสู่ระบบด้วย Google นะครับในตัวของเว็บไซต์ ในส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็นการดึงในส่วนของตัว API ของ Google นะครับก็จะเป็นการดึงในส่วนของตัวชื่ออีเมล ชื่อผู้ใช้เข้ามาให้นั่นเอง ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงในส่วนตรงนั้นนะครับ เราจะต้องทำการขอตัว Client ID จากทาง Google ก่อนนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ให้เรานะครับทำการ Log in นะครับเข้าสู่ระบบในส่วนของตัว Google ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เข้าสู่ลิงก์ในส่วนของตัว console cloud google นะครับก็จะเป็นลิงก์สำหรับบริการของ Google ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของ API Service ต่างๆนะครับผมลำดับแรกนะครับก็ให้เราเข้ามาดูในส่วนของตัวในหน้าแรกตรงนี้นั่นก่อนนะครับลำดับแรกนะครับก็ให้เราไปที่ในส่วนตัว select a project ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราทำการ new project ขึ้นมาเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ต้องทำการตั้งโปรเจกต์เข้าไปนะครับ ผมสมมติว่า ผมกำลังทำตัวเว็บทำเว็บไซต์ตัวหนึ่งนะครับ ก็อาจจะตั้งเป็นชื่อเว็บของเราครับส่วน location ในอันนี้ก็สามารถระบุได้ครับว่าเป็นที่ไหนนะครับแต่ถ้าเราไม่ระบุก็ create ได้เลยนะครับ ตัวทางระบบครับทำการ create ตัวโปรเจกต์ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการ select เข้าไปดูนะครับ เมื่อเรา select เข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ให้เราไปดูในส่วนของตัว ครับให้เราเข้ามาดูในส่วนตัวของ API Service ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Credential นะครับ เมื่อเราเลือกเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้ในส่วนของตัว API key หรือพวกนี้ครับ เราจะยังไม่มีนะครับ เราต้องทำการ create ขึ้นมาก่อนนั่นเองนะครับ ก็เราให้เราเลือกไปที่คำว่า create credential ตรงนี้นะครับ ต้อง request ในขอในส่วนตัว Client ID เข้ามา ให้เราเลือกเป็น all ในส่วนของ Client ID ตรงนี้นะครับ ครั้งแรกนะครับ เราจะทำการกรอกข้อมูลเกี่ยวกับตัวของโปรเจกต์ของเราก่อนนะครับ ก็คือเป็นของไปในส่วนของตัว consent screen นะครับ ก็ให้เราทำการ config ในส่วนของตัว screen ครับ แล้วก็เราเลือกว่าในส่วนของตัว user ของเราจะเป็น ใช้กับภายในหรือภายนอกนะครับ ก็สามารถจะมาเลือกได้นั่นเอง แล้วกด create เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ทำการ ในส่วนตัว app information นะครับ ก็ตั้งชื่อแอป name เข้าไปนะครับอย่างเช่นตัว นะครับ email support นะครับ ก็อันนี้ผมขออนุญาตใช้ อีเมลส่วนตัวนะครับ ตัวนี้ถ้าเรามีโลโก้เราก็แนบลงไปได้เลยครับ ส่วนตัว domain app domain ตรงนี้เราก็ต้องระบุลงไปนะครับ ก็ระบุในส่วนของตัว ชื่อเว็บไซต์ของเราลงไปได้เลยนะครับ ผมก็จะทั้งมี ตัวเว็บไซต์หลักนะครับ แล้วก็ทั่วหน้าของ privacy ต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึง add domain ตรงนี้ด้วยนะครับ อีเมลสำหรับ developer นะครับ เราก็ต้อง ระบุ อีเมลลงไปด้วยนะครับสำหรับติดต่อกับทาง developer ซึ่งในส่วนของตัวเว็บไซต์นะครับ ก็จะต้องเป็นในตัวของ ตัวเว็บที่ต้อง มีการ Public ลงไปแล้วนะครับ ก็คือมีการเปิดใช้งานแล้วครับ ถึงจะใช้ตรงบริการตรงนี้ได้เลย พอเรากด save เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีอ่านในส่วนของตัว scope ต่างๆนะครับ ว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็กด save continue ต่อไปได้เลย ต่อมาก็จะเป็นในส่วนตัว test user นะครับ แล้วก็ถ้าเรามีชื่อ user ก็สามารถที่จะ add ตัวอีเมลลงไปได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัว overview นะครับผม summary ส่วนตัวที่เรากรอกลงไปนะครับ เรามีอะไรบ้างนะครับ ก็เราก็เช็คแล้วก็ทำการกดที่ back to desktop dashboard ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เรากลับมาที่ในส่วนของตัว credential ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ create credential ตรงนี้นะครับ แล้วกดไปที่ในส่วนของตัว Client ID ตรงนี้นะครับ แล้วทำการเลือกในส่วนตัว type นะ ถ้าเราต้องการขอ ถ้าเกิดเราทำตัวเว็บนะครับ ก็ให้เราเลือกเป็นเว็บแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ แล้วทำการตั้งชื่อลงไปนะครับ สมมติเป็นเว็บ client 1นะครับ แล้วก็ทำการ add URL นะครับ พวก URL ของตัวเว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วก็ของตัวเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็ทำการเขียนลงไปได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะได้ในส่วนตัว Client ID แล้วก็ Client Secret นะครับสำหรับทำการเชื่อมต่อระหว่างเว็บไซต์ของเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ Copy ในส่วนตัว Client ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการบันทึกไว้นะครับ แล้วก็ไปใส่ในส่วนของตัวเว็บไซต์ของเราสำหรับการใส่ในส่วนของตัว Client ID นะครับ ตัวอย่างการใส่นะครับ ก็ให้เราทำการเลือกวิธีในส่วนของตัว Content นะครับผมแล้วก็เลือก ตัวอย่างการใส่นะครับ ก็ให้เราทำการเลือกวิธีในส่วนของตัว Content นะครับผมแล้วก็เลือกในส่วนของในช่องของตัวในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับว่าจะเป็นของ Facebook Google ในพวกนี้นะครับทำการ Copy ในส่วนตัว Key นะครับ Key ข้างบนก็จะเป็น Client ID นะครับ ก็ทำการ Copy เข้ามาได้เลยนะครับจากตัวนี้นะครับ มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนตัว Client Secret นะครับ ก็จะเป็นในช่องของตัว Secret ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดไปที่ตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวตัวระบบนะครับ ก็จะทำการบันทึกในส่วนของตัว API สำหรับเชื่อมต่อตัวของบริการ Google นั่นเองนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวอย่างนะครับ การขอรับตัว Client ID นะครับผมเราหลังจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของในส่วนในฝั่งของ Dev ที่ทำการตัวของการเข้าสู่ระบบแล้วก็ทำเพื่อรับบริการจากทาง Google นั่นเองนะครับ ก็สำหรับแนะนำในการขอรับตัว Client ID ในฉบับปี 2023 นี้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม